ยังไม่ได้ใส่อันนี้เลยนี่นาลืมไป เดี๋ยวขอใส่ หนังหมูก่อนนะคะ แล้วค่อยชิม นี่นะคะหนังหมูหนังหมูเนี่ยเปิดไฟแรงสุดแล้วนะ มีน้ำไหม จะมีน้ำไหมโอ้ไม่มี นี่นะคะ หนังหมูใส่หมดเลยนะคะหนังหมู เต็มหม้อเลยยังไม่ได้ใส่ผักเลยอ้าว เรายังไม่ได้ใส่ผักอีกต่างหาก ใครอยู่มั่งป้าควร ช่วยเก๋ที ดูนี่ความเปิ่นของเก๋อะ เก๋ก็ว่ามันไม่เยอะหรอก ลืมแฟง จะต้มแฟงแต่ลืมแฟงคิดดูป้าควร <laughs> เอาข้าวแฟงมาอยู่ในตู้เย็น ทำปกทำอะไรอย่างดีเลยนะ ลืมแฟง <laughs> เอาขวดไปตั้งไว้ตั้งนานลืม ชิมหน่อยนะ อร่อยอ่ะป๊อปปี้ กำลังดีเลยอ่ะ <laughs> แต่อันนี้ที่เหลือนี่เราจะยังไงเนี่ยโอ้โห ตายแล้วพระเจ้าจอร์จ เอาใส่ไปแค่ครึ่งเดียวพอ <laughs> เนาะใส่ประมาณนี้พอ ป๊อปปี้บอกพี่เก๋เปลี่ยนหม้อด่วน ขอบคุณนะคะทุก love ทุกไลค์นะคะ ต้องใส่นิดนึงเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมของอะไรนะ น้ำที่ออกจาก หอมหัวใหญ่เนี่ย ดู น่ากินน่ากิน Thank you so much เต็มหม้อเลยค่ะขอประทานโทษนะคะ ป๊อปปี้บอกอายา พี่ลืมที่จริงอ่ะพี่ แพนไว้ว่าพี่จะทำกับเตานะหม้อใบใหญ่อ่ะ แต่พี่เอาออกของมาวางเอาออกมาวางมาจัด ทำปกนะเอ๊ะทำไมของมันน้อยจังเลย หม้ออันนี้ก็พอแล้ว ก็คิดอย่างนี้นะแล้วก็ทำปกทำอะไรไป <laughs> ปรากฏว่าลืมฟัก <laughs> ลืมฟักไว้อยู่ในตู้เย็น โอ้ย อร่อย เสร็จแล้วน้องป๊อปปี้ เนี่ยเสร็จแล้ว <laughs> เราก็จะพอประมาณนี้แหละ ที่เหลือนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหม้อ <laughs> มาค่ะมากิน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมากิน วันนี้ไม่มีข้าวนะ นี่เดี๋ยวเราตักใส่บาตรอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ รออีกแป๊บหนึ่ง ให้หนังหมูมันไอ้นั่นหน่อย ให้มันเดือดเดือดหน่อย ปิดฝาไว้ก่อน <laughs> อายเขาเหลือเกิน อายเหลือเกิน สวัสดีค่ะ ป้าควร ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ คอมเมนต์มันมีแค่นี้ละมั้ง <laughs> ขอบคุณนะคะ นี่ลูกชิ้นไม่หมดนะเหลือไว้เดี๋ยวไว้ผัดพริกดีกว่า ผัดพริกกับ หน่อไม้ นี่ผัดพริกกับหน่อไม้อร่อย เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อน กิน มาหาของกินอร่อยๆดีกว่า เรื่องของเรื่องเนี่ยทำผิดสูตรแล้วเนี่ย ทำผิดสูตร ขอบคุณหลายๆนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาตัก ใส่ปิ่นโตนะคะ หรือยังไม่ตักก็ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้กินเนาะนี่ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึง วันนี้เรามีก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บ มาให้เพื่อนๆได้กินนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน อันนี้เราก็ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะคะ รอมัน